สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ เรื่องการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน สอนโดยนางสาวยุพินปรุแสนนะคะ หรือครูจอยนั่นเองค่ะ การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน โรงเรียนและชุมชนเป็นแหล่งการเรียนรู้สำคัญสำหรับนักเรียนทุกคน แต่ละโรงเรียนและแต่ละชุมชนต่างมีประวัติความเป็นมาและเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นแตกต่างกันนะคะ การสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนของตน สามารถทำได้โดยใช้ขั้นตอนการสืบค้นดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่สงสัย สนใจใคร่เรียนรู้ ตัวอย่างคำถาม เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน โรงเรียนของเรามีประวัติความเป็นมาอย่างไร โรงเรียนตั้งขึ้นเมื่อไหร่ เพราะเหตุใดจึงตั้งขึ้นในบริเวณนี้ เมื่อตั้งขึ้นแล้วมีเหตุผลต่อชุมชนอย่างไร สภาพของโรงเรียนเมื่อเริ่มตั้งสืบมาจนถึงปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เพราะเหตุใด ปัจจุบันโรงเรียนของเรามีสภาพเป็นอย่างไร มีปัญหาด้านใดและควรแก้ไขอย่างไร เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนมีอะไรบ้าง เพราะเหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น เหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรและส่งผลต่อชุมชนอย่างไร เรื่องราวที่เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนเป็นอย่างไร เพราะเหตุใดนักเรียนจึงภาคภูมิใจในเรื่องนั้น ชื่อของโรงเรียนมีความเป็นมาอย่างไร ขั้นตอนที่สอง เสาะหาแหล่งข้อมูลและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เมื่อกำหนดประเด็นคำถามที่น่าสนใจได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการสืบค้นว่าข้อมูลที่ต้องการสืบค้นอยู่ที่ใด มีหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เราสนใจอยู่ที่ใด หลักฐานอื่นๆ เช่น ภาพถ่าย แผนที่ ข้อมูลสถิติ จดหมาย บันทึก เอกสารทางราชการอยู่ที่ใดบ้าง มีบุคคลใดที่เราจะสอบถามได้ สถานที่สำคัญเกี่ยวข้องกับชุมชนอยู่ที่ใด คำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราพบแหล่งข้อมูลที่ต้องการได้นะคะ นักเรียนอาจจะเริ่มต้นด้วยการสอบถามผู้รู้ที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ เช่น ครูใหญ่ พ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ ขั้นที่สาม เรื่องราวที่ค้นพบได้ เป็นขั้นตอนการสรุปข้อมูลที่รวบรวมได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ โดยเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังเป็นเส้นเวลาเพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์สำคัญได้ชัดเจน ขั้นที่สี่ การนำเสนอเรื่องราวให้น่าสนใจและน่าเชื่อถือ หลังจากรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และเรียบเรียงเรื่องราวให้สัมพันธ์ต่อเนื่องกัน แล้วจึงนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ให้น่าสนใจและน่าเชื่อถือ เช่น การเขียนรายงาน การเล่าเรื่อง การแสดงนิทรรศการประกอบภาพถ่าย หรือสิ่งของเครื่องใช้ของชุมชน การแสดงเรื่องราวโดยใช้เส้นเวลานั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเรียนสี่ขั้นตอนนะคะ เราจะสรุปได้ว่าการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญต่างๆ จะต้องมีลำดับขั้นตอนการสืบค้นที่ชัดเจน เพื่อให้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนได้อย่างถูกต้อง ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสืบค้นเรื่องราวต่างๆได้ หลังจากที่เราเรียนไปแล้วนะคะ คุณครูมีคำถามชวนคิด ให้นักเรียนช่วยกันคิดนะคะว่านักเรียนจะเข้าใจเรื่องที่เราเรียนวันนี้หรือเปล่า งั้นไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มคำถามข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง บุคคลใดให้ข้อมูลประวัติของโรงเรียนได้ดีที่สุด กอไก่ ปู่กับย่า ขอไข่ ครูใหญ่ คอควาย ภารโรง งองู คนขายอาหารค่ะ อ่า ครูให้นักเรียนคิด ห้า วินาทีค่ะเฉลยนะคะ ตอบข้อขอไข่ค่ะ ครูใหญ่ เพราะครูใหญ่มีหน้าที่ดูแลบริหารโรงเรียน จึงเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ และเกี่ยวข้องกับโรงเรียนมากที่สุดค่ะ เรามาต่อข้อที่สองกันเลยนะคะ ข้อสอง เหตุการณ์ใดเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญของโรงเรียนที่เกิดขึ้นเป็นอันดับแรกนะคะ กอไก่ จำนวนนักเรียนในโรงเรียน ขอไข่ ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่น คอควาย งานกีฬาสีครั้งล่าสุด งองู ชื่อครูใหญ่คนแรกนะคะ ครูให้เวลา ห้า วินาทีในการที่นักเรียนจะตอบคำถามข้อนี้นะคะ เฉลยนะคะ ข้ององู ชื่อครูใหญ่คนแรก เพราะเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนเป็นลำดับแรกๆ เช่น ปีที่ก่อตั้งโรงเรียน ชื่อครูใหญ่คนแรกนะคะ ข้อที่สามนะคะ หลักฐานใดที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับปีที่ก่อตั้งโรงเรียนนะคะกอไก่ หนังสือประวัติของโรงเรียน ขอไข่ ภาพถ่ายศิษย์เก่าของโรงเรียน คอควาย สมุดทะเบียนของห้องพยาบาล งองู ถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬานะคะ ครูให้เวลา ห้า วินาทีในการตอบคำถามข้อนี้ค่ะ เฉลยนะคะ ข้อกอไก่ค่ะ หนังสือประวัติของโรงเรียน เพราะหนังสือประวัติของโรงเรียนสามารถให้ข้อมูลประวัติความเป็นมาของโรงเรียนได้ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ อ่ะเรามาดูงานของเรากันนะคะ ให้นักเรียนทำใบงาน เรื่องการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ อ่าเรามาดูความรู้เพิ่มเติมของโรงเรียนคลองสามกันนะคะ มีนักเรียน สามร้อยหกสิบสี่ คน มีครู สิบเจ็ด คนนะคะ วันนี้ คุณครูก็จะขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ ถ้านักเรียนมีคำถามก็เข้าไปถามที่ไลน์ห้องได้นะคะ เดี๋ยวครูเข้าไปตอบค่ะ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามช่อง YouTube สื่อการสอนออนไลน์โรงเรียนคลองสามนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่างๆที่คุณครูลงไว้นะคะ วันนี้ก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ